เรามาต่อกัน part สามนะครับผมเกมที่เจ็ด ดูจากของแล้วเราน่าจะยืนวัดได้นะเกมนี้เจอคนจากเซิร์ฟแปดนะครับผม นานๆยืนวัดบ้างแล้วกัน จะได้โชว์ความแม่นให้ทุกคนเป็นที่ประจักษ์ แต่น้องเราปาเช็คไม่โดนไปแล้วหนึ่งที ดูพี่ดูพี่ นานๆจะได้ turn คนไม้สองแสดงว่า deck เขาน้อยกว่าเรามากเลยนะ ปกติผมจะอยู่ไม้สี่นะผมชอบเล่น turn หลังนะครับผม วัดเลยมีคนสั่งมาแล้ว สงสัยตานี้ไม่ได้ขุดนะเนี่ย ยืนยิงดีกว่า นี่เข้าหัวเต็มๆ เลือดเขาน้อยนะดูดิโดนแค่ทีเดียวอ่ะหายไปข้อหนึ่งอ่ะ เอายังไง จะยืนยืนสู้ไหมหรือจะบินมาบินมาขุดเราไหม บวกหนึ่งห้าสิบครับผม ใจร้อนอ่ะแต่ปลาแม่นอยู่นะ โดยพันหกจิกอีกสามร้อยประมาณสองพัน เพื่อเธอ ต้องทำอะไรเพื่อเธอคนข้างล่างแล้วแหละกดเกาะบวกหนึ่งยี่สิบ ไม่โดนนะ ปาเลยไป เหมือนเขาใจร้อนนะสองคนนี้มาถึงก็กดกดเต็มก่อนเลย ทางเราก็ใจร้อนเหมือนกันกดเกาะก่อน บวกสองกับห้าสิบ สวยๆแม่นๆลมมันต้านพอดีนะ ลมต้านตั้ง สองจุดสี่ ใจก็อยากขุดจริงๆเลยแต่น้องไม่ให้ขุด ซ้ำไป ขีติด เท่าไหร่ พันแปด ตัวดำเลย กดบินกดเลือด เพิ่งรู้ตัวต้องบินมาสู้ มาช้าไปหรือเปล่า โอ้บินกลับหลังไปข้างบน ไม่ถึงด้วย เพราะหนุ่มคนนี้ต้องทำอะไรสักอย่างอะนะต้องช่วยเพื่อนนะครับผม เพื่อเธอ ในใจเสมออ๋อก็จะอ่านออก กดแช่มา ไม่โดนนะครับผม ปาแช่มาไม่โดนช่วยเพื่อนไม่ได้เพื่อนจะตายแล้ว อ่ะเขาหนีก็ปาเช็คไว้ก่อน โดนไปประมาณพันสาม เราก็ปาเช็คบ้าง เพราะลมมันเปลี่ยนนะ ลมมันไปข้างหน้า ศูนย์จุดสอง นะครับผม จากลมต้านตั้งเยอะ ลมเปลี่ยนทิศเฉยเลย กดเกาะ ปาฮิวกดเกาะ อื้อหือ ยื้อสุดๆ พอหนุ่มต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เดินมาข้างหน้ากดต้นไม้เพื่อน ต้นอ่อนสิ บวกสองด้วย ยังจะสู้อยู่ ปาไม่โดนเลย โอ้โห ฝั่งเราก็ได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆนะ ปาบวกสองกลับไป ไม่โดนครับผม กะจะเอาเด็กเด็กหนุ่มลงมาไง ให้มันลงมาด้วยกันแล้วแบบปาพร้อมกันทีเดียวไปเลย เราไม่สนอะเราจะซ้ำตัวล่าง บวกหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบไป ลมค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ยังโดนอยู่ สี่ร้อย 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 อื้อหือ พันสองร้อย จะตายแล้ว เอายังไงดี บินอีกแล้วครับผม รอบนี้บินมาสู้แล้ว มันต้องเอาแล้วแหละ ต้องแลกแล้ว เรานี่ชิวกันสองคนเลย ขอมีเกมแบบชิวๆบ้างแล้วกัน เอาบวกสองมาไม่เข้านะ เขามีเกาะนะ สุดท้ายยิงใครกันแน่เนี่ย เหมือนลดมากกว่าเขาอีก พ่อหนุ่มคนนี้เลือดเต็มอยู่นะ แต่เพื่อนจะตายแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ บวกหนึ่งห้าสิบ คือเด็กเขาน้อยมากเลยอะ คือเขาแค่กดเดินนิดหน่อยก็กดได้แค่ห้าสิบแล้วอะ เมื่อกี้ดูดซับขึ้นอีกนะฮะ เขาบินมาขนาดนี้แล้วผมอดใจไม่ไหวจริงๆ ผมต้องขุดลงไปว่ะ <laughs> ไปลงไป ถึงจะไม่เข้าก็เหอะ ลงไปก่อนเลย มันคันไม้คันมือไม่ได้ขุดอะ เกาะเขาหายไปแล้ว บวกสอง ห้าสิบ ห้าสิบ เผาไม่ใช้ด้วย กลัวยิงไม่โดน คือเขากะจะบินมาแลกอะ แลกพาวเขาไง แต่ผมก็เลยขุดไปก่อนไง ไม่งั้นโดนเขาอัดพาวแน่นอน อ้าวขุดบ้างว่ะไม่น้อยหน้าเอาบ้างเอาบ้าง ตายไหม โอ้ไม่โดน อือหือเลยนะข้ามหัวไปนิดนึง เลือดน่าจะเหลือประมาณหนึ่งอะ ต้องแช่ช่วยเพื่อนแล้วนะแต่แช่โดนใครอะ อ๋อแต่ไม่โดนไม่โดนเราเราก็ฆ่าได้อยู่ดี ปั๊มยาก่อนละกัน ไปก่อนละหนึ่งศพ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนี่จะยืนตรงนี้ตลอดทั้งเกมไม่ได้นะ เพื่อนตายแล้วต้องต้องบินมาต้องบินมามอบแล้วจริงๆ <laughs> ค่อยๆเดินเดินมาช่วยน้องก่อน ไปถึงเวลาละ บินไปสู้เลย จะได้จบไวๆนะครับผม เกมนี้ขอชิวๆหน่อยสักเกมหนึ่งโอ้มีหนีหลุมขึ้นด้วย เอาบินตกไปข้างล่างเดี๋ยวโดนเขาขุดหรอก เอาละสิ ถ้าเราบินลงไปที่เดียวกันนี่ฮาเลยนะ นี่บินแบบสวยๆ ลมต้านสามนะเหมือนขุดตัวเองนะอย่างเงี้ย เป็นการล่อขุดที่สวยมากเห็นปะเห็นปะหลุมมันลงมาที่ตัวเขาเองนะ ขุดต่อ นี่เปิดรู ปาแรงไปหรือเปล่าเหมือนมันจะซ้ายไปหน่อยนะ มันซ้ายเยอะไป แล้วเราก็ต้องขุดจนได้ ลมต้านอยู่ สองจุดสาม เราก็จะตกลงไปด้วยแหละ แรงหนึ่งเนี่ยตกไปด้วย ลงไป นี่เห็นว่ามันมันซ้ายไปหน่อยไม่งั้นเราจบแล้วเมื่อกี้ น้องใบเฟิร์นปาแรงไปนิดนึงนะ เขาสวนบวกสองบวกสองกดพาวมาว่ะ เขาจะเอาผมให้ตก ฮึบหนึ่ง สอง สามยังอยู่สี่ยังอยู่รอดไหมห้าเรียบร้อย ไม่เป็นไร แลกแลกกันไป อืม ให้เขาฆ่าหน่อยอะปลอบใจ ต่อไปเกมที่แปดนะครับผม อุ้ยเจอเวลน้อย เป็นด่านเต่าซะด้วย โอ้ด่านนี้นี่คือแบบ แล้วเขาเกิดฝั่งขวา เราเกิดฝั่งซ้าย ขุดกันยับอะด่านเนี้ย เอาไง เปิดบวกสองบวกสองมาก่อนแล้ว เอาเขาลงไป แม่นไหม โดนครับผม ลงมาแล้ว สองที สามที โอ้โดนกลางตัวละ สี่ ไม่ค่อยลึกละ ห้า อื้อหือ ขาดอีกทีนึง ทีสองที เอาละสิ ตายเลยไหม ถ้ายิงโดนนี่ตายนะ บวกสองบวกสองไป วัดไม่ทันด้วย ระยะเท่าไหร่วะเนี่ย วัดดวงดู ยิงไปห้าสิบแปด โอ้โห ไม่ถึง สองทีแล้ว สามแล้วปรับทันเปล่า สี่ติดพื้น ห้า โอ้โห ไม่ตก น่าเสียดายครับผม ปรับช้าไปนิดนึง เขาสวนบวกสองบวกสองมาบ้างแล้ว โดนนะเนี่ย เอาว่ะ แม่นเหมือนกัน สาม สี่ที ห้าทียังอยู่นะ ยังอยู่ แต่ลมมัน ลมมันไปข้างหน้าไง เขาเลยอาจจะขุดลำบากนิดนึงนะ ถ้าเกิดกดเก้าอ่ะ หนูตาย หนูยังไม่ตาย เขากดฮิว โอ้โห แต่ถ้าเกิดเขาขุดนี่เสี่ยงตายสูงมากเลยนะ แต่เขากดฮิวไปก่อน ไปเร็วบินเร็ว อ่าบินแล้วบินแล้ว บินไปตรงไหนก็ได้ที่พื้นเยอะๆ เลือกหัวเต่า <laughs> บินไปที่หัวเต่า เฮ้ยเทิร์นเขาก่อนว่ะ กรรม <laughs> กรรมของเวนเอามาว่ะ กดเก้าทีมา แต่ลมแรงมากเลยนะ ลมตั้งสามอะ ไม่รู้จะขุด ถ้าขุดโดนก็ตกตายเหมือนกันน่ะ อูแรงแรงแรง รอดอยู่ รอดอยู่ บวกสองบวกสองไป เอามันลง จัดไป พี่จะไม่ทำให้น้องผิดหวัง ยิงไปที่หกสิบเก้าลมต้านสาม โอ้ยแรงไปนิดนึง ปรับแล้ว ปรับแล้ว เรียบร้อยครับผม ปรับองศา e-sport ลมแรงขึ้นอีกแล้ว สามจุดแปด คิดหนักเลยจะยิงยังไงดี บวกสองบวกสองมา เขาไม่ยอมเสี่ยงเก้าอ่ะ อือหือไม่ถึง รอดตัวไปเรา เข้าหัวเต่าอีก เฮ้ย มีคนตัวดำ วัดอยู่ วัดอยู่ วัดนานจัดเลย <laughs> ปาเช็คไว้ก่อน มันไกลนะ เกือบโดน อ่า ได้เบิร์นด้วย บวกสองบวกสองได้ระยะแล้ว รู้แรงแล้วใช่ไหม ต้องโดนแล้วนะ เมื่อกี้ได้เช็คไปแล้วนะ มีแอบส่องสาวเล็กน้อย มันจะชิวเกินไปแล้ว โดนครับผม สองที สามที สี่ที ห้าที อื้อหือ ไม่ตายนะ มันโดนตรงตัวเยอะไปหน่อยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซ้ำเอง ยังไม่ได้ปาเช็คด้วย วัดดวงเลย โดนก็โดน ไม่โดนก็ เดี๋ยวน้องก็บ่นเราเองอะ อยู่ที่พี่แล้ว มี มีความกดดันเล็กน้อย มีคนกดดัน ปาไปที่ แปดสิบเก้า ลมต้าน สามจุดหก โค้งสวยมาก เรียบร้อยครับผม โดน จบไป เกมที่ แปด ทำให้อย่างดี สวย โอ้โห กดดันสุดๆ <laughs> เราไปต่อที่เกมที่ เก้า นะครับผม สองเกมแรกนี่ค่อนข้างที่แบบยืนวัด ยืนวัดระยะไกล นานๆเราจะยืนระยะไกลบ้างนะ บินไปสู้บ่อยแล้ว ให้ดูว่าเราก็ยิงไกลๆแม่นนะ อืม โอ้แต่ตานี้เจอโหด เจอ วี เก้า กับ วี สิบ เจอแก๊งลูกออส เขาปาเช็คมาก่อน เข้าหัวเต็มๆ บินเสี่ยงไหม มันก็ต้องเสี่ยงเราไหมอะ ถ้าไปยืนวัดกับเขาเราก็น่าจะสู้เขาไม่ได้ ต้องเสี่ยง ต้องเสี่ยงบินไปขุด แล้ว damage เราสู้เขาไม่ได้แน่ๆ ต้องไปยืนวัดดวงดู เขาปาเช็คมา โอ้โห โดนไปอีกทีนึง เจ็บนะเนี่ย ดูดิหายไปสองข้อแล้วเนี่ย บินแล้วหนึ่งคน โอ้โห ตกก่อน ถ้าบินข้ามไปได้นะจะดีมากเลยตรงนี้ นี่ดูพี่ต้องบินอย่างนี้ ต้องบินลงที่ตัวเขาเลย โอเค สวย เพราะคนนี้เขาจะได้ไม่ไม่กล้ายิงเรา เพราะเราเลือดลดอยู่ คือเขายังไงเขาก็ต้องเอาเราก่อนแน่ๆ ถ้าเกิดเราบินไปตรงที่ว่าง เห็นไหมเขาคิดหนักเลยเขาจะยิงยังไงดี ก็เลยต้องยิงตัวหลังก็เลยไม่โดนนะครับผม พื้นมันเหลี่ยมมันยิงยากไปหน่อย ลมต้าน หนึ่งจุดเก้า ลมไปทางซ้ายนะ เขากดเกาะแล้วก็ขุดเรา เขาเดินไปแค่นิดเดียวก็ลงไปด้วยกันแล้วกันอย่างนี้ เหมือนขุดตัวเองนะอย่างนี้ ลงไปด้วยกันเลย เราจะตายแล้ว โห damage เขาแรงมากจริงๆนะ วี สิบ คนนี้ น้องจะช่วยเราได้ไหมเนี่ย พี่จะตายแล้ว บวกสองติดตัวเอง ปึ๊บ ยิงติดพื้น แย่ละ เราทีมเราแย่แล้วตอนนี้ ไม่รู้ละ ผมต้องเสี่ยง ผมต้องเอาเขาลงไปให้ได้ ตายไหม โอ้โห ยาวไกลเลย ขุดยากฝั่งนี้ ก็เราไม่บินมาให้มันขุดง่ายๆอ่ะ ดันไปบินแบบเล่นท่ายากอ่ะ เขาปาล็อกเป้ามาหวังจะฆ่าเราให้ตายครับผม เขาซ้ำ ติดพื้น <laughs> รอดตัว <laughs> โอ้ดีแล้วมันยังไม่เลี้ยวมาลมมันแรงนะ มาน้องช่วยเราขุดแล้ว เดินมาแล้ว เดิน เหมือนจะเดินมาได้แค่นี้มันติดพื้นนะ ย้อยๆมา โดนหนึ่งที สองที สามที โอ้โห ลงไปนิดนึง ก็ยังดี กดดันเขาเข้าไว้ เขาต้องบินหนีนะ มันมีสองอย่างไง ไม่บินหนีก็ต้องฆ่าผมให้ตาย เหมือนจะบินติดนะ องศาอย่างเงี้ย พื้นมัน พื้นมันเป็นเหลี่ยม เรียบร้อยนั่นแหละ ใช่เลย ไป ลงไป โอ้โห เอาว่ะ มีความหวังนะ ต้องขุดให้ตายนะ ผมนี่นั่งหลังตรงเลยช็อตนี้ อื้อหือ โดนเต็มๆ เรียบร้อยหนึ่งศพ เกมจะพลิก นี่แหละคือการเสี่ยงดวงของสายขุด สวยงามว่ะ ลูกออสสามถึงจะคิดหนักตั้งป้อมก่อนเลย เขาตั้งป้อมแล้ว เรายังมีเวลาอยู่ เรามีเวลาอยู่ในการเติมเลือด กดเกาะ อืม เขาน่าจะยังไม่เล็งน้องนะ เขาน่าจะเล็งพี่มากกว่า ปาเช็คไปก่อนหนึ่งที ลมต้าน สามจุดหก ปาไม่ถึงครับผม เราต้องเติมเลือดก่อนตอนนี้ ยื้อยื้อ อื้อหือ เกือบเกือบครึ่งหลอด เอายังไง เขาจะขุดเอาเลยไหม ปลาสูงมาก ไม่โดนครับผม แต่จิกไปเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ดูก็รู้ว่า damage แรงมาก กดเลือดไปก่อน ปลาเช็คโดนแล้ว พันสองร้อย เอามีเพื่อนเปลี่ยนลมให้ แต่บิน เป็นลมไปทางขวาแทนแล้วนะ สามจุดหนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือเปล่าว่าเพื่อนเปลี่ยนลมให้ เขาบินขึ้นไปซะสูงเลย ตกที่ตรงไหน ย้อยกลับมา นั่นไง โอ้โห ไม่รู้เมื่อกี้เห็นหรือเปล่า ว่าเพื่อนเปลี่ยนลมให้ หรือเขาตั้งใจมาตรงนี้อยู่แล้ว แต่เขาเอาผมแน่ๆแหละ ผมกดเกาะก่อนละ ตอนแรกว่าจะปาพื้น แต่เก็บพื้นไว้ดีกว่า ให้มันกันตัวเราไว้สักหน่อยก็ยังดี อื้อหือ ปาเช็คไม่โดนครับผม มาแล้วเขาขุดแล้ว ลมต้าน หนึ่งจุดสาม นี่อ่ะเขาเปิดรูให้เราแล้ว โจมตีต่อเนื่องด้วย อื้อหือ โอ้โห เปลี่ยนองศาทันอีกต่างหาก ตอนนี้เราเป็นตัวล่อนะ เราต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ทีมเราได้เปรียบ ตอนนี้เรามีสองคน กดพาวเข้าไป เขาไม่มีเกาะ พันแปด ไม่ขี้ ไม่เป็นไร โอเค เกือบเกือบครึ่งหลอด ลมมันแรง รู้แล้วลมมันแรง ปาสูงสูง อืม โดนแล้ว โดนแล้ว เอามา กดพาวไหม เขายังขุดต่อนะ อืม รอดอยู่ ยังรอดอยู่ ล็อกเป้า เอ้ย ไม่ติด เพื่อนกดล็อกเป้าช้าไป ถ้าเขากดล็อกเป้ามาแต่แรกผมตายไปแล้ว ถือว่ายังรอดตัวไป อ่า แช่ด้วย ให้เวลาพี่หนีก่อน โอ้โห ยื้อสุดๆ ไปแล้ว ฉันหนีแล้ว แต่เราจะไม่หนีไปไกลนะ เพราะเราจะยืนแถวๆนี้แหละ ล่อให้เขายิงเรา เนี่ยเราจะอยู่ตรงเนี้ย ให้เขาแบบ ให้เขามีความอยากขุดเรา เป็นตัวล่อ ตัวแท้ง กดเกาะกดฮิวก่อน แช่ซ้ำ เขากดล้างแล้ว ผมไม่ค่อยอยากจะแช่เพราะเขาตายไปนานแล้วคนนั้น ต้องซ้ำแล้ว ต้องรีบฆ่าให้เร็วที่สุดตอนนี้ เขาบิน อ่า เขาเดินด้วย อ่า ป้อมหาย เขาจะบินขึ้นมา เพื่อที่จะขุดเราสินะ เห็นปะ เพราะเรามาอยู่ตรงที่มันขุดได้ไง เขาก็เลยแบบตั้งใจจะขุดเรา อืม บินไปซะสูงเลย ขุดเลยไหม ขุดเลยไหม เขาคิดอยู่ เขาคิดอยู่ ตั้งป้อมอีกแล้ว อืม คือใจเขาอยากจะขุดเราแหละ แต่เขาก็กลัวเราขุดคืนไง เขาก็ไม่อยากเสียองศาเสียพื้นที่ของเขา ตอนนี้เราก็ต้องลุมเขาก่อน องศาเจ็ดสิบหก ปลาเท่าไหร่ดี ปลาไปสามสิบหก ย้อยๆสวยๆ โอเค โดนอยู่ ปลาเช็คอย่างแม่น บวกสอง ห้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ กดพาวด้วยจัดหนักจัดเต็ม หวังเอาตาย หวังเอาชีวิต โดนไหม ล้มต้าน สามจุดสอง โดนครับผม พันห้า ขี้ไหม ยังไม่ขี้ ขี้ไม่ออกไม่เป็นไร แต่เขาจะตายแล้ว อืม เรียบร้อยแล้ว เกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปต่อกัน part สี่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ